สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะ นี่แบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงดูได้เลยค่ะ มันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เป็นการเจาะจงนะคะ นี่แบ่งเป็น2ค่ะ มีผลตั้งแต่วันที่ดูวันนี้ถึง 31 สิงหาคมนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ มาดูช่วงคนที่คลุมเครือก่อนนะคะ แล้วก็คนรักเก่าในช่วงต่อไปนะคะ มาดูนะคะ ช่วงนี้คนที่คลุมเครือนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นการที่จู้จี้จุกจิกจนมากเกินไป และก็มีส่งผลกระทบก็คืออาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะไพ่ก็บอกว่าเหมือนประมาณที่ว่าคุณรู้สึกเบื่อเบื่อจังเลยกับความสัมพันธ์นี้ มันเป็นอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆน่าเบื่อหน่าย แต่ไพ่ก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่บางทีความคิดของคุณอาจอยากจะหยุดแค่ตรงนี้ ไพ่บอกว่า3ถ้วยช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าหลั่นล้าหรือติดเพื่อนมากกว่า หรืออาจจะไป เที่ยวดื่มข้างนอกมากกว่า ไพ่บอกว่า Hermit ค่ะ แล้วก็มีไพ่ Death เหมือนประมาณที่ว่าคุณอยากอยู่กับตัวเองอะประมาณที่ว่าคุณช่วงนี้คุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ ประมาณที่ว่าคุณ แบบว่าห่างกันสักพักก่อนไหม ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณอยากอยู่ด้วยตนเองว่าเอ๊ะจะอยู่ได้ไหม ถ้าจากไพ่ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของการจู้จี้จุกจิกของใครบางคนสักคนหนึ่ง แต่ไพ่ก็ยังบอกนะ คุณก็ยังคิดอยู่ว่าเขาเป็นคนที่โอเคแหละ เป็นคนที่ใช่ เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกของคุณเนี่ยแหละ แต่ด้วยความที่ก้าวดาบอ่ะ มันอยู่ด้วยแล้วมันมีแต่ความเครียด มีแต่ความคิดมาก แต่ก็ยังสื่อสารและพูดคุย แต่มันก็เป็นบางครั้งที่คุณอยากอยู่ในโลกส่วนตัว นะคะ แล้วด้วยความที่แบบว่า Two of Wands คุณก็ยังอยากที่จะไปกับเขานี่แหละ อยากจะคบนานๆนี่แหละ แต่ด้วยความที่8ถ้วยแล้วก็หันหลังให้กัน ก็คืออาจจะ คนที่ไม่ได้พูดคุยหรือหันหลังให้กัน สักพักไพ่บอกว่าจะมีเกณฑ์สื่อสารและพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเอง คุณก็อยู่ได้นี่ โดยที่ไม่มีเขาในจากไพ่นะคะ แต่ก็ด้วยความที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังไปได้ต่อมี2กาทา3ถ้วยค่ะ แต่ความรักความสัมพันธ์คุณอยากให้ความรักเนี้ยมันเป็นแบบฉันเพื่อนก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคบกันแบบเพื่อนไป มันจะได้ไม่อึดอัด เพราะว่าการที่ว่าเขาทำเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมากจนเกินไป คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีกัน ชาวราศีเมษค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ มาดูซิ เขาคิดยังไงกับชาวราศี กุมคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมค่ะ เขายังรักคุณอยู่แหละ แล้วด้วยความที่แบบว่าคุณดูเหมือนอีโก้จัง เขาก็หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณสักอย่างนะ เขาก็ยังรักอะหวังผลประโยชน์ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการงานในเรื่องของลูกนะคะ ก็คือยังอยากให้เป็นครอบครัวนั่นแหละ มันแล้วแต่บุคคลนะคะที่ว่าผลประโยชน์เนี่ย คือบางคนก็หวังผลในเรื่องของการเงิน แต่คือเหมือนประมาณที่ว่า คุณอาจจะมีผลประโยชน์อะไรกับเขา เขาถึงยังอยากไปต่อกับคุณ ยังวนอยากจะกลับมานะคะ มันมีจุดบกพร่องจุดจุดหนึ่ง แต่ก็ยังสื่อสารและพูดคุยค่ะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็รู้สึกเหนื่อย พยายามง้ออยู่ฝ่ายเดียว ตื้ออยู่ฝ่ายเดียว ทำอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ แปดถ้วยค่ะ บางทีเขาก็รู้สึกนะท้ออ่ะ อยากจะหันหลังให้เหมือนกันอ่ะ อยากให้มันจบๆไปเลย แต่ก็ยังรักอ่ะ ไพ่บอกว่า มันก็อึดอัดใจไม่รู้จะทำยังไง แต่ไพ่ Judgment เขารักคุณมากค่ะ ในที่นี้ความรักความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าใครหวังผลประโยชน์ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ ไพ่อาจจะสลับกันได้ ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ คือประมาณที่ว่าเขายังพยายามประคับประคองในความสัมพันธ์นี้อยู่ เขายังอยากกลับมาเป็นคนรักอยู่ ยังอยากไปต่อ ไพ่ Judgment ยังอยากกลับมาเป็นครอบครัว ยังอยากที่จะเป็นคู่กันอยู่ ไพ่บอกว่าดวงคุณยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ถ้าจากไพ่ มันอาจจะเป็นการที่หันหลังให้กันหรือจบกันไป ถ้าใครที่ห่างกันและไม่ได้พูดคุย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาสื่อสารและพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก ชาวราศีเดียวนะคะ มาดูซิ ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะดูเหนื่อยหน่อยเนาะ ต่างคนต่างเหนื่อย แต่ในคิดว่าควรที่จะหันหน้าและมาคุยกันมากกว่า ในปัญหาที่มันเกิดขึ้น พยายามปรับความเข้าใจกัน ทีละนิดค่ะ ขอไพ่ด้วยค่ะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นในรูปแบบไหนเอ่ย มันอาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะ มีไพ่ Hermit อ่ะ มันดูแบบว่าต่างคนต่างอยู่ในโลกส่วนตัวเลย ไพ่บอกว่า Seven of Cups มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็มโนนู่นนี่นั่น แต่ไพ่ Judgment ค่ะ คุณยังเป็นคู่และคุณยังไปได้ต่อ คุณยังแบบว่าต้องดำเนินชีวิตด้วยกันอยู่ยังไปอยู่ค่ะ เพราะว่าใจมันยังรักอยู่อ่ะ The Sun ค่ะ มันมีทางออกนะคะ ลองใช้ดูนะ ลองปรับความเข้าใจกันดูค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ พยายามคือเหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีกุมอาจจะบริหารเสน่ห์ในเรื่องของโซเชียล อาจจะแบบว่าลงโปรไฟล์หรือรูปถ่ายให้เขาเห็นรู้สึกว่า เอ้ย คุณดูดีขึ้นน่ะ เหมือนคุณอยู่ได้ด้วยตนเองแล้ว เขาดูเหมือนชาวราศีกุมอยู่ได้นี่ โดยที่ไม่มีเขาดู happy จัง ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์เขาจะหึงหวงคุณนะคะชาวราศีกุมในที่นี้คุณอาจจะโพสอะไรสักอย่างเขาก็เลยอาจจะหึงหวงเหมือนประมาณที่ว่าคุณอาจจะเรียกร้องความสนใจเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เขาก็อึดอัดใจอ่ะเขาอยากกลับมาอยากกลับมาคืนดีอยากให้กลับให้มาเหมือนเดิมแต่ด้วยความที่แบบว่าต่างคนต่างอยู่ไพ่บอก Judgment ค่ะยังกลับมานะยังเป็นคู่กันอยู่เพราะเปิด2รอบก็ขึ้นมาละไพ่บอกว่าตอนนี้อาจจะมีการบล็อกหรืออาจจะแบบกีดกันไม่ได้พูดคุยไพ่บอกว่ามีเกณฑ์จะปลดบล็อกและมาสื่อสารและพูดคุยแต่ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างนิ่งเงียบค่ะต้องใช้เวลานิดนึงนี่คิดว่าน่าจะหลังสิงหาคมนี้แหละถ้าใครที่ไม่ได้พูดคุยก็หลังสิงหาเป็นต้นไปนะคะก็คอยติดตามคลิปนี้เรื่อยๆนะคะว่าจะได้ปลดบล็อกคุยกันเมื่อไหร่แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกแต่ว่ามันมีไพ่ปิดอะไพ่นิ่งไพ่ Hermit เหมือนอาจจะนิ่งไปเรียกร้องความสนใจใน Facebook แค่นั้นนะจากไพ่ อาจจะเป็นชาวราศีกุมราศีกันพ่อไม้แม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะขอไพ่แนะนำให้กับคนรักที่คลุมเครือนิดนึง ไพ่แนะนำหน่อย มันเป็นการที่ว่าชาวราศีกุมมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเรียกร้องความสนใจไพ่บอกยังกลับมาเริ่มต้นเห็นไหม การเริ่มต้นค่ะ คุณต้องมีตัวช่วยถ้าคุณทำอะไรผิดไปคุณอย่างง้อเขาคุณหาตัวช่วยได้เลยค่ะอาจจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนหรือ คนสนิทเขาที่เข้าถึงเขาได้ค่ะ มาดูซิ คนรักเก่าค่ะ มาดูคนรักเก่าของชาวราศีกุมดีกว่าค่ะว่าจะเป็นในรูปแบบไหน คนรักเก่าค่ะ โทษทีค่ะ ผิด คนรักเก่าค่ะชาวราศีกุม นี่อาจจะพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะสามดาบค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะจบกันในเรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นไปได้ยากแล้วนะคะต่างคนต่างอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะด้วยความที่ว่าคุณได้รู้ความจริงแล้วอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าหนีไปพักใจ นะคะ เขาเหมือนอาจจะมีการเปิดตัวชัดเจนแล้วเนาะ คุณก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาเป็นครอบครัวกันแล้วมันเหมือนเป็นการที่คุณก็พยายามที่จะตัดใจ แต่ใจมันยังดื้อรั้นน่ะยังอยากที่จะกลับมานะคะ ยังคิดอยากจะเป็นครอบครัว คุณรู้แล้วล่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคงเสียไปแล้วคุณรู้สึกเจ็บมากกับความสัมพันธ์นี้ แต่ด้วยความที่สองดาบอะยังคิดถึงอะยังอยากกลับมาสี่ดาบค่ะ ได้แต่นิ่งอะทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รู้ความเคลื่อนไหวว่าเขามีคนคนใหม่ไปแล้ว มีครอบครัวดู happy ดูมีความสุข เขาได้แต่คิดถึงคุณนะคะ ชาวสอง ก็คือประมาณที่ว่าชาวราศีกุมได้แต่คิดถึง ทั้งเจ็บ อยากกลับมา อยากวนไปหา แต่ด้วยความที่ว่าสามดาบเขาอาจจะมีคนใหม่และเปิดชัดเจนแล้วไพ่บอกว่าสามถ้วยค่ะ คุณกลับมาเป็นคน รู้จักหรือเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะนะ เป็นมิตรภาพก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ไหนขอไพ่สิเขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมคะ ก็คือเหมือนต่างคนต่างอยู่เนาะแต่เขาก็แอบส่องแอบดูคุณอยู่เช่นกันค่ะไพ่เดอะโวเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณแล้ว อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ความรักความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนประมาณที่ว่าเขาคงไปกับคุณไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือนประมาณที่ว่าเขาอยู่ได้ ด้วยตนเอง ถามว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขายังคิดถึงค่ะ เขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง รู้สึกขัดใจตัวเอง เขาก็เจ็บเหมือนกันกับการที่จะเลิกลากับคุณไป แต่สามถ้วยเขาพร้อมที่จะเป็นมิตรภาพกับคุณ เป็นเพื่อนที่ดีกับคุณได้ แต่ไพ่โดยแฮงแมนมันเหมือนเป็นการที่ว่ามันได้เสียของรักไปแล้วอะค่ะ นะ ไพ่บอกว่า อยากกลับมา อยู่ แต่ด้วยความที่สองถ้วย เป็นมิตรภาพ เป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ เพราะดูเหมือนแล้วเขาก็น่าจะมีครอบครัวแล้วนะคะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณอยู่ อยากจะสื่อสาร อยากจะเป็นมิตรภาพที่ดี ไพ่ก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุย กลับมาสื่อสาร นะคะ ก็คืออยากจะคุย อยากจะพูดอะไรให้ชัดเจน อะไรประมาณนี้ คือไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมาแหละ แต่ก็คือแล้วแต่คุณว่าจะสานสัมพันธ์ไปต่อได้ยังไง เพราะมันมี9เหรียญ ถ้าคุณคุยกันแบบเพื่อนไปแล้วก็9เหรียญค่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าเกินมากกว่าเพื่อน แต่ในที่นี้เขาก็มีครอบครัวหรือมีคนรักแล้วนะ ถ้าจากไพ่อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ 9ดาบค่ะ คิดมากคิดหนักอยู่เหมือนกันนะไพ่สเตน ความรักความสัมพันธ์นี้คุณก็เริ่มจะ รักตัวเองมากขึ้น แต่คุณก็ยังคิดถึง คุณยังดื้อรั้นกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณก็ยังแบบ โสดละล้า The Moon การที่คุณจะพูดคุยกับเขาคุณกลัวเขาจะมีอีโก้ใส่คุณอะ คุณก็เลยคิดว่าคงไม่ติดต่อดีกว่าจบดีกว่าคุณก็คิดเหมือนกันว่าเขาคงจะโกรธคุณมากเนาะด้วยความที่สองกระทาคุณก็รอคอยเหมือนกันให้เขาโสดอะแต่ไพ่ The Tower ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะจบกันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ไพ่บอกว่าอยากเจอ อยากจะดินเนอร์อยากจะกินข้าวด้วยอยากจะทำสิ่งดีให้ แต่ไพ่บอกว่ามันแค่ความคิดค่ะ มันยังทำอะไรไม่ได้ เก้ากระทาค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่ายังทำอะไรไม่ได้มันอึดอัดใจแล้วก็เก้าดาบ ยังทำอะไรไม่ได้จริงๆได้แต่เสียใจได้แต่อยู่กับที่ ได้แต่เป็นแค่ความคิดประมาณที่ว่าถ้าเขาโสดเราโสด เรามาคบกันไหมเรามาสานสัมพันธ์กันต่อไหมอยากจะทำให้มันดีที่ดีขึ้นแต่จากไพ่การที่แบบว่าเอ้ย สองถ้วย คือยังรักอะต่างคนต่างยังรักอยู่ยังรออยู่ แต่ มันผิดตรงแค่ว่าเขามีเจ้าของไปแล้วเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ชาวราศีสิงห์ค่ะขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกุมหน่อยค่ะ ความรักคนรักเก่ามันอาจจะดูมืดมัวนิดนึงเนาะ จากไพ่ ไว้ใจในความคิดค่ะลองเปิดใจกับตัวเองดูซิ หาคำตอบให้กับตัวเองอะค่ะประมาณนี้ การให้อภัยความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะผิดใจกันมากกันทีเดียวไพ่บอกว่าการให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สวยงามการอโหสิกรรมให้กันและกันค่ะจะดีที่สุดนะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะนี่อาจจะพูดอะไรผิดพลาดไปนิดนึงก็ขออภัยไว้ที่นี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะสอบถาม การดูดวงได้ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ